สวัสดีค่ะ คลิปนี้ถือเป็นคลิปแนะนำนะคะ แบ่งปันกันก่อนที่จะตัดสินใจทำอินดีมเนี่ย เราพิจารณาอะไรบ้าง ในแนวคิดของพี่หน่องเลือกอินดีมเหมือนเลือกหุ้นตัวหนึ่งนะคะ ในการพิจารณาหุ้นในแนวคิดพี่หน่องเนี่ยจะต้องรู้ว่าใครเป็นเจ้าของบริษัท อ่า ถูกกฎหมายไหม สินค้าคืออะไร เอ่อ มั่นคงไหม เติบโตไหมนะคะ ก็จะสรุปคร่าวๆว่า เอ่อ คุณก้องพิธีกรและเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ เป็นประธานบริษัทร่วมกับผู้บริหารที่มากความสามารถหลายๆท่าน ช่วยกันผลักดันอินดีมให้เติบโต จดทะเบียนเป็นบริษัทขายตรง ถูกต้องตามกฎหมายมีสคบรับรองและไม่ใช่บริษัทแชร์ลูกโซ่ ข้อต่อไป สินค้าที่ผลิตเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับอุปโภคบริโภค เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราเราท่านๆโดยทั่วไป ข้อสี่ ความมั่นคงเนี่ยจะดูได้จาก เอ่อ อินดีมมีโรงงานเป็นของตัวเอง มีวัตถุดิบที่ได้คุณภาพ สองปีที่ผ่านมาสามารถที่จะนำพาบริษัท เติบโตไปสู่บริษัทมหาชน จดทะเบียนตลาดในตลาดหลักทรัพย์ที่สิงคโปร์ และก็ที่อังกฤษตามลำดับนะคะ ตอกย้ำความมั่นคงอีกอย่างหนึ่งก็คือมีบริษัทเข้าร่วมสนับสนุนเป็นบริษัทมหาชนจำกัดที่มีชื่อเสียง อาทิเช่น บริษัท Workpoint Nanosia บริษัทในเครือเซ็นทรัล เทเลวิส โบนันซ่า หรือแม้แต่ทีวีไดเรก ยิ่งไปกว่านั้น ร้านค้า ที่เข้าสนับสนุนเป็น partner ก็อย่างเช่น Lazada Shopee เจ ดี Big C Lotus และอีกมากมายกว่า สามร้อย ร้านค้า การทำงานทำงานโดยผ่านระบบแพลตฟอร์มนะคะ ซึ่งเข้ากับยุคสมัย เราเป็นหุ้นส่วนของบริษัทอินดีม เราไม่จำเป็นต้องขายสินค้า ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า ผลกำไร ของบริษัทแบ่งปันตอบแทนมาสู่สมาชิกอย่างยุติธรรมนะคะ และก็อย่างทั่วถึง ให้ทั้งผู้ผลิตและก็ให้ทั้งผู้บริโภค